ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา paint เสื้อด้วยไฮเตอร์กันนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของการ paint ผ้านะครับ paint เนื้อผ้า paint เสื้อหรือกางเกงก็ได้นะครับ อุปกรณ์หลักของเราก็จะมีขาดไม่ได้เลยครับ นี่ครับคือ เสื้อครับ เนื้อผ้านะครับ ก็จะเป็น cotton 100%นะครับ เป็นเนื้อผ้า cotton นะครับ ถ้าไม่ใช่เนื้อผ้า cotton ครับ จะไม่สามารถ paint ได้นะครับ เพราะว่า ไฮเตอร์จะไม่กัดสีนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม เราก็ทำไว้แบบนี้ครับ ต่อมาครับ ดินสอไขสีขาวครับ เรา เอาไว้ร่างแบบกันนะครับผม นี่ครับ ต่อมาเลยครับ ขาดไม่ได้คือ ไฮเตอร์ครับ นี่คือตัวเอกหลักของเรานะครับผม ไฮเตอร์นะครับ เราหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็มีครับ เราใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ครับ จะไม่จำเป็นต้องของสีเหลืองแบบนี้ก็ได้นะครับผม และ สิ่งสุดท้ายครับ นี่ครับพู่กันครับผม ขาดไม่ได้คือพู่กันนะครับ เราไปทำกันเลยดีกว่าครับผม ครับ และนี่นะครับคือขั้นตอนแรกครับ เราก็จะหาแบบที่เราอยากนำมาเพ้นใส่เสื้อเราก่อนนะครับ แล้วต่อมาครับ จะเห็นได้ว่าผมแบ่ง กึ่งหาจุดศูนย์กลางของเสื้อครับ ซึ่งเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้ภาพของเรานั้นอยู่กลางเสื้อครับผม ไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งครับ แล้วต่อมาครับก็จะเห็นนะครับ ผมได้ เริ่ม วาดโครงร่างคร่าวๆนะครับ เพื่อจะ ไว้ลงไฮเตอร์นะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เก็บรายละเอียดเกินไป เวลาลงไฮเตอร์ครับ มันก็ จะ ทำลำบากครับ ครับ ชมคลิปต่อได้เลยนะครับผม ครับ และส่วนที่2นะครับ เราจะมา แบ่งไฮเตอร์เป็น3ระดับครับผม ซึ่งระดับแรกนะครับ เราจะใช้ไฮเตอร์ 100% เลยนะครับ ส่วนระดับ2ครับ เราจะใช้ไฮเตอร์แค่ 50% มาผสมกับน้ำอีก 50% นะครับ และระดับที่3นะครับ เราจะใช้ไฮเตอร์ 10% แล้วก็น้ำอีก 90% นะครับ เพื่อไล่แสงเงานะครับ ไล่ระดับความหนาของไฮเตอร์ ความบางของไฮเตอร์ครับผม ไปชมคลิปกันต่อได้เลยครับผม ครับ และที่ผมกำลังเกลี่ยๆอยู่นะครับ ผมจะใช้ไฮเตอร์ 10% นะครับ เป็นระดับที่3ครับ ใช้เกลี่ยๆก่อนนะครับ เพื่อรองพื้นนะครับ แล้วเราจะเอาไฮเตอร์ 100% มาเก็บทีหลังนะครับ ครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ผม ได้ทำการลงพื้นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ครับผมจะยังไม่เก็บรายละเอียดมากนะครับ เราจะลงพื้นแสงที่แบบ มันยังไม่เข้มเกินไปนะครับ เชิญดูต่อเลยครับผม ครับและหลังจากรองพื้นเสร็จนะครับ เราก็จะปล่อยให้แห้งก่อนนะครับ ค่อยมาลง สี ไฮเตอร์ระดับที่ 1กันนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มมาคัดแสงแล้วนะครับ คัดแสงคัดเงาแล้วนะครับ ตามในคลิปเลยครับ ผมก็จะเริ่ม ใช้ไฮเตอร์ 100% ลงไปเลยนะครับ เพื่อเก็บแสงเก็บรายละเอียดนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ พอเราได้ลงไฮเตอร์ 100% ลงไปแล้วครับ จากที่แรกครับ จากสีจางๆนะครับ ก็จะเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ไฮเตอร์ครับ มันจะ แห้งไวมากครับ แล้วมันก็ขึ้นสีไวครับผม แล้วก็ผมอยากมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิค ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมนั้น ผมคิดว่าการไล่จากบนลงมาล่างนะครับ มันจะทำงานง่ายจากกว่าจากทำข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา ได้เห็น แสงที่เราลงและแบบ มันจะ ทำให้วางมือได้ถูกครับ เพราะว่าถ้าเราไล่จาก ล่างขึ้นบนนะครับ มือของเราก็จะไปสัมผัสไฮเตอร์มากเกินไปนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีต่อ ผิวหนังเราเท่าไหร่นะครับ ครับ และหลังจากที่เราได้เก็บ โค้งหน้าและหูเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา เก็บตรง เส้นเข่ากันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนพู่กันเป็นพู่กันเล็กนะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับเราจะใช้ไฮเตอร์ 50 กับ 50 นะครับ มาเก็บก่อนนะครับ ซึ่งมาลองพื้นอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อจะคัดแสงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ลงไฮเตอร์ 100% ไปเลยนะครับผม เชิญดูต่อได้เลยครับผม ครับ แล้วเราจะมาพูดประวัติความเป็นไปเป็นมาของการเพ้นเสื้อด้วยไฮเตอร์นะครับ การเพ้นเสื้อด้วยไฮเตอร์ครับไม่มีประวัติความเป็นมาอย่างแน่ชัดครับ การเพ้นเสื้อด้วยไฮเตอร์ครับเป็นการกัดสีผ้าแทนการระบายสีครับ ซึ่งแตกต่างจากการใช้สีเพ้นผ้าครับ เทคนิคนี้เกิดขึ้นในหมู่ที่ผู้ที่ต้องการสร้างสรรค์ลวดลายเฉพาะตัวครับ โดยการควบคุมปริมาณของไฮเตอร์ และเวลาในการสัมผัสกับผ้าครับ เพื่อให้เกิดลวดลายจางๆ หรือลายที่เฉพาะเจาะจงบนผืนผ้าครับ ข้อควรระวังครับ ควรทดสอบกับผ้าส่วนเล็กๆ หรือด้านใดด้านหนึ่งของเสื้อก่อนนะครับ ครับ และตอนนี้ครับเราได้ทำการเพ้นเสื้อด้วยไฮเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผม เราไปดูการสไตล์การแต่งตัวเลยนะครับว่า เสื้อที่เราเพ้นไฮเตอร์นั้นจะออกมาเท่ขนาดไหนครับผม ไปดูกันเลยครับผม